สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Classical Review วันนี้เราจะพาไปชมรถบ้านรุ่นใหญ่ 2025 GMC Svanna 3500 Motorhome ที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางและการผจญภัยเหมาะมากสำหรับใครที่อยากพกความสะดวกสบายแบบบ้านไปได้ทุกที่ เริ่มกันที่ขนาดและพื้นที่ภายในเจ้า Svanna 3500 คันนี้ใช้โครงสร้างแชสซีแบบ Heavy Duty ซึ่งให้ความแข็งแรงและทนทานรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูคลาสสิกแต่ก็เต็มไปด้วยเสน่ห์แบบเรียบง่ายยอมเมื่อเปิดประตูเข้าไปจะพบกับพื้นที่ภายในกว้างขวางที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆมากกว่ารถบ้านธรรมดารองรับผู้โดยสารได้ตั้งแต่ 4-6 คนขึ้น อยู่กับการตกแต่งภายใน พื้นที่นั่งเล่นหลักมีโซฟาแบบปรับเป็นเตียงได้และโต๊ะอาหารที่สามารถเปลี่ยนเป็นที่นอนได้เช่นกันช่องแสงขนาดใหญ่ ทำให้ภายในสว่างด้วยแสงธรรมชาติและมีไฟเลดสำหรับใช้ในเวลากลางคืนช่องเก็บของที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดช่วยให้คุณจัดระเบียบของใช้ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนครัวมาพร้อมอุปกรณ์ครบครันทั้งเตาแก๊สแบบ2หัวไมโครเวฟตู้เย็นขนาดกำลังดีและอ่างล้างจานสแตนเลสนอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารและตู้เก็บของหลายจุดไม่ว่าคุณจะทำอาหารจานเล็กหรือจัดมื้อใหญ่ก็ทำได้สะดวก ห้องน้ำมีขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริงพร้อมฝักบัวห้องสุขาและอ่างล้างหน้าแบบพอดีตัวมีประตูเลื่อนที่ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวและใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า ในด้านฟีเจอร์ Svanna 3500 รุ่นปี 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย เช่น ช่องชาร์จ USB ระบบ Infotainment แบบหน้าจอสัมผัส พร้อมระบบนำทางบลูทูธและมีตัวเลือกสำหรับติดตั้งทีวีดาวเทียม และ Wi-Fi ระบบปรับอากาศช่วยให้ภายในรถเย็นสบายในทุกสภาพอากาศ ด้านสมรรถนะใช้เครื่องยนต์ V8 ที่ทรงพลังวิ่งได้อย่างมั่นใจทั้งบนทางตรง และทางลาดชันความสามารถในการลากจูง ก็โดดเด่นสามารถพ่วงจักรยานเรือหรือรถพ่วงขนาดเล็กได้อีกด้วย การขับขี่ของ Svanna 3500 นั้นลื่นไหลเกินคาดตำแหน่งนั่งขับที่สูงทำให้มองเห็นทางได้ชัดเจน ระบบกันสะเทือนก็ทำงานได้ดีแม้เจอถนนขรุขระถึงจะเป็นรถคันใหญ่แต่ก็ขับได้ง่ายกว่าที่คิด ถ้าคุณเป็นคนชอบการเดินทางทริปแคมป์หรือไลฟ์สไตล์แบบบ้านเคลื่อนที่ GMC Svanna 3500 รุ่นปี 2025 คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันมีทั้งพื้นที่ฟีเจอร์ และความทนทานที่พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง วันนี้ก็จบรีวิวไว้เท่านี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Classical Review ของเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า